นี่ก็ คั่ว นะครับ บ่าวเดียร์ใส่ข้าวคั่วไปหลายเติบนะครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะหนืด นะครับ มาที่นี่ใส่ปลาแดก ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกขวดมีบ่เนาะ ปลาแดกขวดเบิดแล้ว ปลาแดกขวดเบิดแล้วก็ใส่ปลาแดกกระปุก อ่า ปุกใดปุกใดปุกใดน้ำหลายๆ ปุกนี่แหละครับ นี่ โอ้หลายบ่ล่ะ ใส่ตะแกรงหน่อย อ่า เดี๋ยว เติมน้ำไปก่อน นะครับ ให้มันหนืดก่อน นะครับ ปลาแดกอันนี้เบิดแล้ว ใส่อันใหม่ดีกว่า มาเด้อพี่น้องพาเฮ็ดกับข้าวเลยมื้อนี้ นี่ มันเดี๋ยวสิพาเฮ็ดจั่งซี้เลย โอ้ยสิได้เฮ็ดน้ำปรุงใส่อยู่เด้นี่ ฮะ นัวบ่นัวจั่งว่ากันเด้อบัดนี้ ฮะ หอยครับใส่ลงเลยบัดนี้ หลังจากที่เราหอยเนี่ย เราไปต้มมาก่อนนะครับ โอ้บังแสงหมดละ เราไปต้มมานะครับหอยเนี่ยต้มมาแล้วก็มาแคะ โดเมนลูก มันก็มาแกะหอย นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นบ่ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวค้างไว้ก่อน นะครับแล้วก็ เกลือนิดหน่อยแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ เกลือนิดหน่อย จึ๊บลงไป อ่าเกลือแล้วรสดีเอ้ยไม่เอารสดีเอาใส่ผงชูรสดีกว่า ผงชูรสก็นิดหน่อย ปึ๊บ อ่ะ โคเลโคเลครับ น้ำปลานิดหน่อย โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำกันก่อนแล้วกัน อ่ะนะครับผมทีนี้บ่าวเดียก็ใส่ หลังจากใส่หอยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ผักตามต่อลงไปเลยเพราะว่าหอยมันสุกอยู่แล้วนะ ทีนี้เราก็รอแค่ น้ำเนี่ยออกจากผักนะครับนี่เห็นปะ รอน้ำ น้ำมันจะออกจากผักแล้วทีนี้เราก็ดูว่ามันเยอะหรือไม่เยอะถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำเอานะครับแล้วก็ค่อยปรุงไปเรื่อยๆนะ นะครับแต่ว่าบ่าวเดียชอบน้ำคลุกคลิก อ่าเนี่ยตอนนี้น้ำก็มาแล้วเกือบครึ่งหม้อแล้วเห็นไหมฮะ อืม โอเค อ่า ผักก็จะมีผักกะหล่ำผักชีลาว ผักกวางตุ้งนะครับบ่าวเดียเดินไปในสวนเจอผักอะไรก็หยิบมาหมดแล้ว น่าจะได้เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน อ่ะนะครับเติมน้ำไปนิดนึง บ่าวเดียคิดว่าน่าจะไม่นัว เดี๋ยว อีกสักหน่อยเดี๋ยวบ่าวเดียลองชิมดู นะครับ หมดเลยแล้วกัน อ่า ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับอ่อมหอยบ่าวเดีย นี่
เข้าแล้วเด้เข้าแล้วเด้ป่า เข้าแล้ว
มาเด้อบัดเห็นบ่ สดขึ้นเด้อบัดนี้ โอ้ฮ้อน อืม อืม สุดยอด ฮะ เสร็จแล้วกับข้าวบ่าวเดียร์นะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ